ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pok Innovest สำหรับในคอนเทนต์นี้ครับผมจะมาพูดในเนื้อหาการเทรดทองคำเป็นการพนันจริงหรอ หลายๆคนที่เป็นนักเทรดมือใหม่ครับมักจะเข้ามาหาผมแล้วก็ตั้งคำถามเหล่านี้ วันนี้ครับผมได้แยกแยะออกเป็น 7 ประเด็นด้วยกัน ว่าการเทรดทองคำเป็นการพนันหรือเปล่า หากเพื่อนๆ คนไหนที่ยังติดใจอยู่ลองฟังคลิปนี้ครับ และก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง Pok Innovest ด้วยนะครับ ในข้อที่ 1 สิ่งที่ทำให้การเทรดทองคำต่างจากการพนันคือหลักการและความรู้ การเทรดคือการอ้างอิงตามหลักการทางสถิติ ไม่ว่าจะเป็นแนวรับ แนวต้าน ความรู้ทางเศรษฐกิจ หรือในเรื่องของเทคนิคต่างๆ เช่นเมื่อไหร่ก็ตามหากเราจะเข้าออเดอร์ เราต้องใช้ปัจจัยเหล่านี้ในการวิเคราะห์เพื่อเป็นความรู้พื้นฐานในการตัดสินใจ แต่ในฝั่งของการพนันไม่ได้มีอะไรมารองรับเลย นอกจากการเกิดขึ้นแบบสุ่ม เช่นการทอยลูกเต๋า 1-6 เราไม่มีทางรู้ว่าจะออกหน้าไหน หรือการโยนเหรียญหัวก้อยเหมือนกัน เราก็ไม่มีทางรู้ว่าในช็อตนั้นจะออกหัวหรือออกก้อย หลักการที่ 2 คือความน่าจะเป็นที่ควบคุมได้ ในการเทรดเราสามารถควบคุมความเสียหาย หรือกำไรที่เราจะได้รับได้ เราสามารถ Money Management Risk Management ควบคุมความเสี่ยงได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งจุด SL จุดตัดขาดทุนหรือจุด TP หรือควบคุม RR หรือ Risk Reward Ratio รวมแม้กระทั่ง Win Rate ที่เราสามารถเก็บเป็นสถิติได้ และหลักการเหล่านี้สามารถเอานำมาวิเคราะห์ในการเทรดหรือวางกลยุทธ์ในการเทรดได้ แต่กลับกันในฟากของการพนัน เราไม่สามารถควบคุมความเป็นไปได้อะไรเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบเร็วมากและทุกอย่างเกิดขึ้นแบบสุ่ม แล้วไม่มีทางรู้ว่าเจ้ามือกำหนดกฎเกณฑ์ หรือใครเป็นคนคุมกฎกฎนั้นต่างหาก เราไม่สามารถบริหารความเสี่ยงได้ ว่าช็อตต่อไปเรามีโอกาสถูกต้องช็อตต่อไปเรามีโอกาสผิด เช่นตัวอย่างหากคุณปั่นสล็อตหรือปั่นบาคาร่าคุณไม่มีทางรู้เลยว่าณช็อตนั้นแจ็คพอตจะแตกหรือพอร์ตคุณจะแตกก่อน หลักการที่ 3 คือการบริหารต้นทุนหรือคำว่า money management ในการเข้าเทรดทุกครั้งเราต้องมีการบริหารจัดการต้นทุน และบริหารความเสี่ยงอย่างเป็นกิจจลักษณะ เช่นหากเราออกออเดอร์นี้เราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้ว่าจะเล่น 1% 3% 5% หรือ 10%ต่อออเดอร์ แต่ในฟากของการพนันไม่ได้มีการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ชัดเจน อยากได้มากก็ลงมาก อยากได้น้อยก็ลงน้อย หรือบางทีเวลาเราแพ้ติดต่อกันเรามักจะเล่นแบบ martingale เช่นออเดอร์ที่ 1 แพ้ออเดอร์ต่อไปคุณมักจะเบิ้ลเป็น 2 เท่าออเดอร์ที่ 2 แพ้ออเดอร์ถัดไปคุณมีโอกาสจะเบิ้ลเป็น 4 เท่า นั่นคือการพนันอย่างแท้จริงครับ หลักการที่ 4 คือเครื่องมือหรือ indicator ในการช่วยวิเคราะห์ การเทรดมีเครื่องมือหรือ indicator ที่ช่วยวิเคราะห์เต็มไปหมดครับ RSI MACD Stochastic EMA หรือแม้กระทั่ง indicator ที่ตัวผมใช้นั่นก็คือ GSS ที่ใช้ในการเล่นทองคำในจังหวะที่ sideway และ TTS ที่ใช้ในการเล่นทองคำในจังหวะที่วิ่งเป็นเทรนด์นั่นเอง แต่ในทางกลับกันการพนันไม่ได้มีการวิเคราะห์อย่างเป็นระบบระเบียบ และไม่ได้มีจุดวัดผลในการเข้าออเดอร์นั้นเลย ทุกการ action ในการพนันล้วนแล้วแต่เกิดจากการคาดเดา และก็ความเป็นไปได้ที่คุณสร้างขึ้นในหัวของตัวคุณเอง หลักการที่ 5 คือผลตอบแทนในระยะยาว หากวันนี้เราเป็นเทรดเดอร์ที่เราเทรดอย่างมีวินัย เชื่อไหมหากเรามี risk reward ratio ที่ดีหรือ win rate ที่ดี และระบบที่มันสมบูรณ์แบบ หรือระบบที่ใช้การได้เป็นท่าประจำที่ทำซ้ำได้จริง ๆ เราสามารถใช้ความสามารถเหล่านี้ ในการ gen เงินในตลาดระยะยาวได้เลย เพราะระบบเทรดของคุณเป็นระเบียบแล้ว ในฟากของการพนันเจ้าบ้านมักจะได้เปรียบมากๆ บางทีเราเล่นได้บางทีเราเล่นขาดทุน ฉะนั้นการพนันไม่เคยมีความยั่งยืนในนั้นเลย หลักการที่ 6 เรื่องวัตถุประสงค์ในการเข้าตลาด การเทรดหรือการลงทุนเราทำไว้เพื่อความมั่นคงและมั่นคงในระยะยาว เช่นหากวันนี้คุณเป็นนักเทรดทองคำหรือนักเทรด forex หรือนักเทรดหุ้นก็ตาม คุณจะใช้ความรู้และความสามารถของคุณในการ manage ความเสี่ยง และเข้าทำกำไรในจังหวะที่ตลาดมีความผันผวน แต่ในฟากของการพนันไม่ใช่เลยครับ เรามักจะเป็นคนหนึ่งที่เล่นเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิง เล่นพอให้อะดรีนาลีนในร่างกายมันหลั่ง เช่นคุณปั่นสล็อตปั่นบาคาร่าหรือแทงหวยหรืออะไรก็ตาม มันลุ้นและมันตื่นเต้นมากๆเลย นั่นเลยเป็นเสน่ห์ของการพนันเพื่อให้เราเนี่ยเสพติดความสุขและการลุ้นแบบนั้นนั่นเอง ข้อสุดท้ายข้อที่ 7 ครับ จิตวิทยาและวินัย การเทรดคือเราต้องควบคุมพฤติกรรมการเทรด และเข้าออเดอร์ตามรูปแบบแผนที่เราได้วางไว้ เช่นเวลาที่คุณเทรดหากราคาวิ่งไม่ถึงจุด เราก็จะไม่ได้มีการเข้าออเดอร์ หรือหากราคาวิ่งถึงจุดแล้วเราอาจจะพิจารณาความเสี่ยงหรือปัจจัยภายนอกรอบข้าง และตัดสินใจในการเข้าออเดอร์ด้วย logic หรือ mindset ที่ถูกต้อง ส่วนการพนันมักใช้อารมณ์และความโลภในการตัดสินใจในการเข้าออเดอร์นั้นๆ ตัวอย่างหากคุณเสียแล้วคุณหัวร้อน คุณก็มักที่จะทุ่มหมดหน้าตักเพื่อเอาคืนในออเดอร์ถัดไป หวังว่าคลิปคลิปนี้จะช่วยแยกแยะให้กับเพื่อนๆ ได้เห็นภาพว่าการเทรดทองคำไม่ใช่การพนัน และการเทรดแบบการพนันกับการเทรดแบบนักลงทุนต่างกันอย่างไรสำหรับใครที่ได้ความรู้และได้เห็นภาพใหม่ๆจากคลิปคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง Pok Innovest ด้วยนะครับสำหรับผม Pok Innovest ฝากไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเจอกันที่ EP ถัดไป